นี่ปะเกมครอบครัวใช่ไหม ยำยำ Power V นะครับ เกมนี้ผมก็เคยเล่นอยู่นะ เกมยำยำเนี่ย จานซีดแตกแสนสี่โอ้ยมันทำจากไหนมันแตกแสนสี่วะ ซีดขอยืมดวงหน่อยวะซีด ซีดซื้อไม้เท่าไหร่ครับผมคุณวุฒิซีดเขาซื้อไปเท่าไหร่ เขาซื้อไม้แล้วเท่าไหร่ตรงเนี้ย อันนี้ผมซื้อแบบ กด auto turbo นะครับ auto turbo ไปเลย bet ละร้อยนะครับ bet ละร้อย ร้อยห้าบาทนะครับ bet ร้อยห้าบาท bet ยี่แปดจ่ายห้าพันเท่า bet ยี่แปดบาทเลยเองเหรอวะ แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงกูเล่นแม่ง bet ร้อยห้าบาทเลย เอาไปกดไป โอ้สี่ free spin ตาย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  เออหก free spin ขอสักแปด free spin อ่ะ โอ้ยมึงมาลดลงเหลือสี่อีกแล้ว เอออยากได้สักแปด free spin นะครับนี่กดรวมไปเลยวะ กดรวมไปเลยแล้วกันไปไปหก free spin ก็พออะ เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวไม่ได้เล่น เอาสิบพอเหรอ ไม่ทันแล้วมาหกแล้ว ใจไม่ถึงนะครับใจไม่ถึง เอาใครเพิ่งเข้ามานะครับฝากแชร์ด้วยนะคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งไลค์นะครับ เดี๋ยวมีแจกรางวัลแน่นอนเอ้ยเข้าเฟรนช์ฟรายอย่างเยอะ เข้าโดนัทต่อ สองพันเก้าร้อยแล้ว โอเคครับผมถือว่าสวยงามนะครับของฟรีนะครับผมได้มาสองเกือบสามได้มาห้าพันเลยนะห้าพันสี่สิบห้าพันเจ็ด หกพันกว่าแล้วมาครับ free game เรียบร้อยแล้วครับ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับผมได้มา หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ เข้าง่ายอยู่นะขอบคุณนะครับคุณวุฒินะครับอุตส่าห์แนะนำเกมนี้เข้ามานะครับแล้วก็ขอบอกทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับการลงทุนแม่งมีความเสี่ยงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แต่ใครกำลังหาเว็บชัวร์ๆอยู่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับระบบกายซี่ออโต้นะครับมาครับได้มาหกหกเจ็ดแปดนะครับ ไหนมาหกพัน ไหนลองซื้อ free game ดิ ซื้อสักพันห้าแล้วกันไปครับซื้อพันห้าไม้ฟรีใช่ครับผม ขนาดผมเล่นแค่หก free game เองนะเมื่อกี้ได้ไม้ฟรีมา อืมไอเสียงอันนี้แม่งเอ้ย โอ้ยเกือบลงสีม่วง อุ้ยมันสลับไปสลับมาอยู่เนาะ ตาย แปดขอเลขแปดได้ไหมอยากได้เลขแปดเนี้ย เออไปกดรวมไปเลยครับผมได้เลขแปดแล้วกดรวมไปเลยครับไม้สอง เมื่อกี้ไม้ฟรีนะครับไม้แรกอันนี้ไม้สองผมซื้อนะครับพันหกนะครับสตาร์ทไปเลยครับ สวัสดีหลวงแปะสวัสดีวัสันแปะครับวันนี้หนูเห็นเขาซื้อ free game ทอไม้ละสองพันแตกแสนเลยค่ะแปะลองดูหน่อยไหมได้ครับเกมทอนะครับเกมต่อไปเดี๋ยวผมเล่นให้นะครับสวัสดีครับผมคุณอาคมนะครับ ได้เลยคุณจินมิน่าขอเข้ามานะครับ รู้สึกว่าเกมไหนที่เพื่อนๆขอเข้ามาผมจะแตกดีนะเกมไหนที่ผมเล่นเองนะครับแม่งมักจะเกลือนะครับ ผมอาศัยดวงเพื่อนๆด้วยนะ เหลืออีกสาม free game สุดท้ายครับ ซื้อพันหกนะครับไม้นี้ จานวันนี้ผมบวก บาร์มาแสนห้าทุนแสนหนึ่งเหรอคุณวุฒิ โอ้โหบาคาร่าผมไม่ไหวว่ะบาคาร่าผมเล่นแล้วผมเครียดนะครับผมก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากเล่นนะครับ อีก free game สุดท้ายครับ เอ้ยเอาจริงดิวะเฮ้ยเกมนี้มาว่ะ ซื้อพันหกได้มาสามพันหนึ่งแล้ว โอเคครับสวยงามครับผมได้มา สามพันห้าร้อย นะครับผมห้าสิบหกบาทครับได้มาแปด free game นะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนต่ออีกแล้วกันเกมมันแตกนี่ผมขอผมก็ขอเล่นต่อแล้วกันนะครับ ไปครับเล่น bet ร้อยยี่สิบบาทนะครับขอสักห้าสิบครั้งแล้วกันครับไป ห้าสิบครั้งนะครับสำหรับ bet ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้บวกมาแล้วนะครับประมาณ สามพัน นะ ก็เข้าได้ได้เกมได้กำไรมาจากเกมนี้แหละ เกมยำยำ ออินสองไม้รู้เรื่องเลยใช่ไหม ผมใจไม่ถึงนะผมเล่นบาคาร่าทีไรผมประสาทจะแดกนะครับ <laughs> เชื่อไหมเวลาผมเล่นบาคาร่าเสร็จนะผมลงไลฟ์ปั๊บเนี่ย ผมไม่จบนะผมไปเล่นต่อนะผมไปนั่งเล่นต่อนะ เออ มาหน่อยเพื่อน scatter อะ free game มาหน่อยเพื่อน เผื่อจะได้ไม้ฟรีอีกสักรอบหนึ่งนะครับแต่น่าจะยากนะ แต่ก็ไม่แน่หรอกอยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวงนะครับ bet ร้อยยี่สิบบาทตอนนี้ เฮียแต่แคงเด้าโอเคได้ครับเกมแปะแต่แคงเด้านะครับได้ครับอยู่ค่าย พี จี นะครับเดี๋ยวผมขอเล่น พี พี พามาติดก่อนนะเกมต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเกมเออเกมทรอนะครับเกมทรอนะครับ เกมนี้ต้องซื้อเอาอาจารย์ถึงแจกดีถึงแตกดีเหรอเกมนี้ต้องซื้อเอาเหรอ แม่งเอ้ยไหลเป็นน้ำเลยว่ะเลือดกู โอ้โห ขาดไอ้เนี้ยขาดไอ้ครีมแถวบนแถวเดียวเอง โอเคน่าจะพอแล้วแหละมาเรามาซื้อ free game กันต่อดีกว่า ซื้อ free game สัก สามพันมาครับ สามพัน บาทสตาร์ทซื้อไปเลยครับ สามพัน บาทสำหรับเกมยำๆครับอีกไม้หนึ่งแล้วกันซ้ำไปครับซ้ำไป ผมเป็นคนเล่นหนักครับเวลาเสียก็เสียเยอะเวลาบวกก็บวกเยอะใช่ไหมครับ ใช่ครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับการลงทุนนะครับมีโอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เออก็ยังชั่วหน่อย ขอสักแปดฟรีได้ไหมขอสักแปดหมุนได้ไหม โอเคครับได้มาแปด free spin ครับกดรวบรวมไปเลยครับ แจกโค้ดขึ้นหน้าจอไหมครับใช่ครับสามตัวแรกขึ้นหน้าจอนะครับสามตัวท้ายแจกในกลุ่มนะครับกลุ่มหมับเข้าให้ครับ ยำยำช้างน้อย อยากกินช้างน้อยไหมล่ะคุณไก่อยากกินช้างน้อยเปล่า แปด free game ไม้สามพัน เหลืออีกสามฟรีสุดท้ายครับผมโอ้โหเค้กไม่เข้ามาหน่อยวะเค้ก โอ้โหเค้กอีกอีกนิดเดียวเองจะได้เยอะกว่านี้นะ โอ้โหโดนัทเข้าอย่างเยอะเลย หนักๆเลยเพื่อนอีกสองครั้งสุดท้ายเนี่ยขอหนักๆเลย เต็มระบบหน่อย เท่าทุนแล้วนะครับเหลือหมุนอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย เหลืออีกหมุนเดียวครั้งสุดท้ายแล้วเต็มระบบไปเลยไหม อืม ได้กำไรดีอยู่นะเกมเนี้ยมันได้กำไรเรื่อยๆเลยอ่ะเพื่อนๆผมซื้อ สามพัน นะครับได้มากับ สามพันเก้าร้อย ได้กำไรมาเก้าร้อยนะครับโอเคครับออกจากเกมยำๆแล้วกันนะครับ แต่กำไรดีนะครับผมว่าเกมเนี้ยขอบคุณคุณวุฒินะครับแนะนำเกมนี้เข้า